สวัสดีลูกค้าและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาให้ชมผายิงหนูนะครับ ลำนี้เป็นท้ายไม้สัก ความยาวอยู่ที่แปดสิบเซนนะครับ ลูกดอกใส่ลูกดอกหกสิบเซนนะครับ นี่นะครับ ลักษณะงานก็ประมาณนี้เป็นครอบไกสแตนเลส ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ เป็นไกเซฟสแตนเลสนะครับ ใส่ลูก สี่ถึงห้า มิลนะครับ เดี๋ยวจะลอง test ยิงขวดน้ำนะครับ ระยะก็ประมาณ ถ้าอยู่นี่ก็ประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะครับ เดี๋ยวลอง test ให้ชมนะครับ เฉียดเฉียดหัวขวดนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ถ้าเป็นหนูก็ไม่พลาดนะครับ ครับต่อคลิปอีกหน่อยนะครับ นี่นะครับ ลักษณะก็ประมาณนี้นะครับ งานนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ เป็นครอบไกสแตนเลสนะครับ ต่อตรงท้ายให้ด้วยนะครับ เป็นไม้ประดู่ก็มีนะครับ ราคาเท่ากันนะครับ วันนี้ก็มาส่งงานเล็งศูนย์อีกสองลำด้วยนะครับ นี่นะครับ กระบอกแรกก็ลูกค้าสั่งเป็นแบบมินินะครับ ระยะชัก หกสิบแปด ความยาวรางจะอยู่ที่เมตร เมตรยี่สิบนะครับ จะทิ้งปลายประมาณ สี่สิบห้า เซนนะครับ กระบอกแรกนี้นะครับ ลูกค้าขอท้ายมินินะครับ ราคาเล็งศูนย์นะครับ ราคาปืนเล็งศูนย์นะครับ จะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ก็มีศูนย์หน้าหลัง auto lock ยังไม่ได้ปัดเงาศูนย์หน้าหลังให้นะครับ ศูนย์หน้าก็จะมี fiber optic ให้นะครับ เป็น safe ข้างนะครับ นี่นะครับ งานเล็งศูนย์นะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ตัวนี้เป็นงานสั่งจองนะครับ ราคาจะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาท มีอุปกรณ์ให้พร้อมยิงนะครับ แถมลูกดอกให้สามลูก ความยาวปีก ระยะชัก ความยาวราง ต้องการเท่าไหร่สั่งได้นะครับ เป็นงานสั่งทำนะครับ นี่นะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ หก สอง ห้า เก้า เก้า นะครับ ไอ ดี Line แอท เก้า สอง เก้า ดับเบิลยู จี อาร์ อาร์ เอ็ม นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ เพจปืนยิงปลาเวียงโกไสช่างวิษณุนะครับ นี่นะครับ สนใจก็สอบถามมาได้เลยนะครับ ยิงหนู แล้วก็งานเล็งศูนย์นะครับ หรือว่าเรียกปืนศูนย์นะประมาณนี้นะครับ ก็มีหลายไม้นะครับ ชิงชันประดูไม้สัก แล้วก็ไม้กระพี้เขาควายนะครับ สนใจท้ายไม้อะไรก็สอบถามมาได้นะครับ ราคาก็แตกต่างกันออกไปนะครับ ราคาจะอยู่ที่เนื้อไม้นะครับ ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ